ที่ใจเดือดลุกนิด
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ชาวโฟโต้กากา
ยกมือไหว้กัน
ครับ วันนี้ เป็นทริป แรกของปีนะครับ ร่วมกับชาวออฟโรด นะครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ขอบคุณครับ
อย่าต่อยลังเลย
เดี๋ยวขอดื่มน้ำโชว์สัก1 ถึง 2 วินะครับ
อุ้ยรูปช่วยปากช่วยแบบช่วย
ร้อน
ถึงจะไม่ได้รูปครับวันนี้เราเน้นหาอะไรครับ เดี๋ยวให้ขนเหล้าและน้ำแข็งกลับไปกินที่บ้านกัน แต่นะครับ ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับทริปของเราเตรียมการประมาณ2 อาทิตย์ ซื้อหมูนะครับ ประมาณ200 กว่าบาทนะครับก็ได้ย่างหมดไปแล้ว นะครับต้องขอบคุณนะครับเครื่องปั่นไฟครับจากคุณอา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเสื้อนะครับ จากคุณปัญญานะครับ
พี่เอามาทำเยอะไว้
มาทำเยอะไปแล้วครับตอนนี้
โอ้ยยากพวก
ขอบคุณหน่วยงานราชการนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่สนับสนุนทริปของเรานะครับ
แล้วที่ทำกันไม่บ้อง
เรียกว่าการไม่ได้ครับขอบคุณไม่บ้องนะครับ
ไปบ้องอยากมีการ
จากครอบครัว
งัวกูนอนเย็นอยู่บ้านเนี่ยเลยยุ่งก็พี่ใจเลย ป้าอาจารย์เรียกไม่บง
นะครับ ณบัดนี้ครับกับผมขอเปิดทริปณบัดนี้ครับ
โอ้เปิดติ๊บเอาใช่ไหมอะไรครับปิดอันนี้เปิด
พูดในละ